มาดิมาลองดูโบทช่วยมันดิมัน
ไหนเบสลองดิ
แต่งได้
เป็น 68ตอนแรกเว้ยแม่งเล่นเว้ย
คิดได้ไง 68 มันยา
เล่นเป็น 48 พอเข้า
ไม่รู้
ก
ท่อนฮุกมาเป็น 68 งงเลย
68แล้ว 68 จะอะไรก็ไม่ยากตรงนั้นอ่ะจังหวะมันธรรมดา
จริงอ่ะเพลงไม่ขอก็จะให้เป็น 68
อ่ะล็อก
ก็ ดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอมเพียงใด ใช่ปะ ไม่ช้าก็รู้เลย
ไม่ใช่ก็รู้
ไม่ใช่เหรอ
เอาดีๆมาร้องขึ้นยังไง
แล้วจะมาพบกันใหม่
แย่
ไม่จะไม่พบกันเอง
ไม่ใช่ โอเคโอเคเอาจริงๆนะไป
มา
แล้วถือกระเป๋าไว้ทำไมวะ
อ่ะล็อกบ้านชื่อที่ป้าย
กันเลยไม่ใช่เรา แต่เป็นเธอ และเขา ที่เรา รู้ดี แค่ช่วงเวลานี้ แค่ตอนนี้เท่านั้นที่เรายังอยู่ด้วยกัน
เป็นซิงเกิลตัวเองพ่อ
ที่ฉันได้เคียงข้างเธอ
ทำไมมองพี่มิวอย่างนั้นล่ะ
แม้เส้นทางเส้นทางความรักของเรา
เอ้า something wrong นะ
ไม่ชัดเจ
มองเบนไม่ได้เวลาร้องอ่ะ
นแต่ฉัน
มองเบนมองเบน
เองจะชัดเจนในความ
มองเบน
ฟิ
รู้สึ
วเขากำลังสร้าง
ก
อย่ามองพี่มิว
ที่ฉัน
ร้องเพลงเราจินตนาการข้างหน้า
มีเธอ และสุดท้ายเธอต้องไป
ไม่ใช่
อ๋อไม่ชอบ
อ๋อคอจากเพลงมาริวเหรอ
คนละคอร์ดกัน
ตอนกลางวันมันพูดอยู่
ว่า
เวลาวิธีแต่งเพลงทำไงพี่โบ๊ทคือเราเอาคอร์ดเพลงของคนอื่นมาแล้วก็เปลี่ยนเมโลดี้ใช่ปะ
โอ้โห
ไม่แต่ไม่ใช่คอร์ดเพลงมาริว
คอร์ดเพลงอะไรเพลงนี้
มาริวมันเล่นคอร์ดมันเอง
เอาเพลงมาจากอะไรเอามาจากเพลงไหน
ไม่มันแค่เอาคีย์มาแล้วก็มา
จริงๆมันร้องได้นะเว้ยแต่แม่งเขินไงติดเขินไม่กล้าร้อง
เออเขินอะไรดี
ร้องไปเลยไม่ต้องอายหรอก
ก็มาริวเล่นคอร์ดผิดจะร้องไง
โอ้โหเร็วเล่นคอร์ดผิดเป็นร้องผิดเปล่า
เออเนี่ยพี่เป็นงานขาย
เอาเป็นซิงเกิลตัวเองบอกเขาว่า
ตอนนี้คืองานขายทุกคนมาฟังพี่อยู่รู้เปล่า
ไม่ทำซิงเกิลให้ผมสมมติผมไม่ติด 5 คนผมทำอันนี้ผมก็ได้
นี่ไงเอามาริวเล่น แม้เส้นทาง ครับ จากความรักของเราไม่ชัดเจน แต่ฉันเอง ชัดเจนในความรู้สึก
กล้องมา
ที่มี ให้เธอ เธอจะรู้ไหม เธอรู้แค่ไหน
บอกวิธี อ๋อไม่ใช่
ว่าฉันมี
บอลออกไป
ยังแต่งไม่เสร็จเลย
ต้องร้อง
อ๋อเขากำลังเนียนอยู่เหรอ
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะที่จะแนะนำนะเป็นเพลงเร็วอีกสักเพลงแล้วกันนะครับผม
อ๋อเขากำลัง เหรอ
ตอนนี้มันไปแต่งเร็วมา
เพลงใหม่เหรอ